ลังได้ไหม นั่นแหละ ใส่เกียร์ถอยหลัง ดันไปข้างหน้าสิ นั้นเกียร์ว่าง ปลดเกียร์ว่างไว้ ใส่เกียร์เดินหน้าไปคราวนี้ พอก่อน พอก่อน ดับเครื่องดิ ดับเครื่องง่ายๆ เลี้ยวซ้ายไปเลย ไปเดินไปนู่น พอ ดับเครื่องเลย ตัวนี้ดันไปข้างหน้า คันเร่งอ่ะ ใส่ ดันไป เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ตัวนั่นไง ตัวดำพ่อ บอกดันไปข้างหน้า อันสีส้มใส่เกียร์ว่างไว้ โอ้ หนาเนาะ พอ ลงมา